สามเหตุผลที่ทำให้คนไทยเนี่ยไม่ค่อยอยากจะซื้อประกัน เหตุผลที่หนึ่งนะคะก็มองโลกในแง่ดีเกินไปคนไทยเนี่ยชอบคิดว่าการเจ็บป่วยการจากไปเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวคิดว่าคงไม่ใช่เรา ยังไม่ใช่เราตอนนี้ หรืออะไรจะเกิดก็ต้องเกิดปล่อยมันแก้ปัญหาเอาทีหลังสองนะคะอ่าคิดว่าแบบมีลูกมีหลานคอยดูแลแบบนี้ค่ะอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ทีเนี้ยค่ะเราก็ลืมคิดไปเนาะว่าลูกหลานเขาก็มีภาระเขายินดีไหมนะคะ ที่จะต้องรับภาระตรงนั้น ซึ่งไม่ยินดีมันก็ต้องยินดีเนาะเพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงเรามาเราก็ต้องอตอบแทนบุญคุณถูกไหมบางคนนี่ลูกยังตัวกระเปียกเนี้ยเท่านี้ค่ะ คิดที่จะแบบเอาห่วงมาผูกเขาและเอาภาระมาฝากไว้กับเขาและ อันนี้มันนี้มองว่าบางทีมันก็ไม่แฟร์เนาะ ใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็เหตุผลที่สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเนาะคนไทยขาดความเข้าใจเกี่ยวกับประกันชีวิต ซึ่งอันเนี้ยมามี่มองว่าอยากจะให้นะคะ บรรจุไปในหลักสูตรการเรียนการสอนเลยนะคะ วิชาการประกันชีวิตเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไทยเข้าใจเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ จะช่วยให้คนไทยเนี่ยนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนต่างประเทศค่ะ สังเกตเนาะประเทศญี่ปุ่นประเทศ ที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาจะมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสามเล่มเลย แต่คนไทยเนี่ยเดินมาร้อยคนอ่ะมีประกันแค่ประมาณสามสิบเจ็ดคน ที่เหลือเนี่ยไม่มีประกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าคนที่จากไปเนี่ยไม่มีประกันอ่ะเกิดอะไรขึ้นคะครอบครัวก็จะต้องอยู่ยากลำบากเนาะอ่ะบางคนลูกยังเล็กอยู่เนี้ยนะคะ จะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานไปหารายได้อ่ะบางคนพ่อแม่แก่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาลูกเต้าดูแล แล้วอยู่ๆลูกไม่อยู่แล้วเนี่ยค่ะ จะไปทำงานที่ไหนใครจะจ้างถูกไหมคะอ่ะโอเคนะคะม๊ามี๊มีประกันค่ะนึกถึงประกันนึกถึงม๊ามี๊นะคะ